ใช้จองเจ้าน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเออ
เออ โอ้ย
เฮ้ยเออ
โอ้
อืม
โอ้ยข่อยเบิ่งนี่ส้มจะเป็นตะกินอยู่บ่บาดนี่
เอาเลย
ตะปูเดินออก
ใช่
งวบ
อืม หน่อยเสือขาวซะเนาะ
อืมได้แล้วตัวนี้
โบแมนข่อย
ยังดิ
ข่อยเห็นเจ้าใกล้เอ็นหมอกระทะนี่ข่อยเชียวแล้วข่อย
อุ้ย
ยังนะ
คือมีบ่
โคตรโหนี่เนาะ
โอ้น้ำ
ฮะ
คือถั่วมีบ่
คือคือคือหมอมีนะบ่บุญ
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้
โอ้ย
อ
โอ
สบายดีเด้ออาบตูนจับกล้องให้ข่อยในข่อยสิบ่ข่อยสิท่าฮับเอานะเพราะว่ามันคว่ำนี่บ่จัน
้ย เอาเนาะ
เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ระวังคือหยังนี่ครับบ่จันใกล้หม้อนี่
เอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่างาน
อ่า
จังใดจังใดอยู่ติ
อ่าผูกคอต่อแขนพี่น้องเอ้ยเดือนสองเนาะออกไม้สองค่ำบ่หรือว่าหนึ่งค่ำนี่แหละ
แม่น โอ้ยหันข่อยเว้าแล้วข่อยเว้าแล้วนี่
จำบ่ได้เลย เนาะ
ปิดหม้อกันยังบ่นั่นได้ฮะ
อ่าเป็นงานแรกแหกปีบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพี่น้อง
รู้ไปแล้ว
เอฟ ซี
ยันไป
กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตาช่วยบักลิน
อ่าเปิดกล้องมากันนี่แล้วเนาะ
พี่น้องไง แบบว่า
โอ้
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องไอ้แบบเร่งด่วนเนาะเร่งด่วนเร่งด่วน
เพราะว่า ใช่
บ่นี่เราเฮ็ดชูหมูกินนี่นี่พี่น้องเนาะ
เนาะประจันเฮ็ดคักแท้นี่
เฮ็ดชูกินเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเฮ็ดชูแขกชูคนเด้อ
อ่าบ่
เอามาเฮ็ดซูเฮ็ดซูแค่กินเนี่ยสิเฮ็ดดีกว่านี้อยู่พี่น้อง
อันนี้อันนี้อันนี้โมคู
ไหนๆก็ยามัน
อะไรกันยามัน
อยากอยากเทือนๆเด้อพี่น้องเด้อ
กินแบบเถื่อนเลยนี่
กายจะมาเถื่อนว่าบ่มีฮอดบัตรประชาชน
เฮ้ยนี่บ่ได้เด้อตัวนี้ บ่ได้เด้อตัวนี้เนาะ
ได้ได้ได้เบิด
ได้บ่
ได้เบิด
ไปห่าง
ผมด้วยเออ ได้ เออ
เฮ็ดจังได๋กินฮอดตอนอยู่ภูเขาเด้เนาะ
โอ้ย
อืมฮะ
ไปเขียดไปนอนป่านอนอยู่เลย
ขาดขาดกว่าน่ะ เนาะบ้านเขาบ่ขาดอันนี้
เนาะ
เนาะเอ็ด
ใช้จองเจ้าน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเออ
เออ โอ้ย
เฮ้ยเออ
โอ้
อืม
โอ้ยข่อยเบิ่งนี่ส้มจะเป็นตะกินอยู่บ่บาดนี่ เนาะ
โอ้บัดแล้วมันเปื่อยเองพี่น้องเอ้ย
สุดแล้วแล้วลุงก็ต้องเคย
เนาะ พูด
ยังนี่กระชามนี่เจ้าจะมาขั่วบ่นี่แก
หมอน้อยโพดเนาะ
หมอน้อยพ่น
ผงนัว
หมอน้อยโพดหมอน้อยโพด
เฮ็ดนั่นข่อยเบิ่งหรือว่าจานบาทนึงเออ
เออสุดเก้า
โอ้
โอ้
ย
ยยังนี่
หมอสูต้มแจ่ว
คนคู่วัด
โคตรดอกเลยนี่
โอ้
โอ้
โอ้ย กินลงอยู่ว่าบาทนี่เฮ้ยใส่อีก
เข้มไปว่ะ
โอ้ ตายครับก่อน
เข้ม
เกลืออีกบ่
อันนี้บ่ใช้อันนี้เนาะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นพัดนะว่านี่เฮ้ยบ่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ มันหอยน่ะ
มีกลัวกระจับมาเลย โอ้โห
มีหยังใส่เบิดบ่
ใส่ให้เบิดสมบี้ฮุบพึก
เอาน้ำใส่อีกนี่
บ่ได้
อีกบ่
ผู้ดี
ได้แล้วได้แล้วน้ำเนาะ
อื
โมเมนต์นั่นได้พี่น้องไอ้นี่
ม อันนั้นดูว่านั่นบัวจานเฮ็ด
เอาแบบ
เห็นได้
เฮ็ดนั่นข่อยเบิ่งดู
เฮ้ย
เฮ็ดอันว่าตะพีปินนะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวบัดหัวจะคล้องพี่น้องเลย
คอย คอย คอยแน่นบ่ทันอยู่กับมันจะช่องเมื่อกี้นี่
เร็วโพดเนาะ
ไวพวก
เออ โอ
ปิ้ว้นะ
ยเจ้าประธานใช่ป่ะนะ
บ่ทันได้เมื่อกี้นี่
ตา ย
คอยลงมาจะช่อง
พี่พี่
เมื่อยเลย
นี่มุนด่าเลย
พี่พี่
เออ
อืม
แต่กล้องก็ได้
เออ
ไป
เอาไวโพดว่าบ่ทันได้วิทย์ชบจักมุนด่าอะไรทั้งนี้
โอ้เราคอยระวังอยู่ได้นี่ระวังตัวเองอยู่ได้นี่ยันมันเหยียบนี่นี่
เนาะ
อืมอืมโอ้โหลดพื้นนี่ผมแห้งได้นี่นี่
โอ้พี่น้องซีนซีนพักซีนนี่ดิเนาะ
สิ้นแบบว่า
อันนี้โมเมนต์สินธรรมดาเลย
สิ้นขาได้นี่
สินสิน
อืม
ขาลาย
สินสันเพาะ
ชื่อฉัน
อ่าสิ้นสันสิ้นขา
อืมแต่ว่าบอดีแล้วจงไว้ให้บ่น่ะ
แม่นจงให้บ่เตียงคนว่า
แม่น
ตายเนาะต้องเป็นแต่เพลงเราเด้
เฉพาะเลย
ยังไงยังยังมีเพิ่นยังเฮ็ดอยู่ได้ซอยให้เจ้าอยู่
รู้สึกว่ายังยังเกลือบ่เมื่อกี้
ไปซื้อยาน้ำดำมาให้เราอีกก่อนเสียก่อน
ใส่น้ำปลาแล้วเนาะ
ชิมมันก่อนชิมมันก่อน
ชิมก่อนเนาะ
ชิมชิมแช่แก้วด้วยฮะ
เด้อ เอาหยาดด้วย
เป็นยังไง
เป็นอะไร
บริษัทเป็นนัวนี่นี่บัด
โอ้ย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 
โอ้ย ถอยถอยถอย
ไอ้บาทนึงด้วยนะ
บอกขออนุญาตเนี่ยเขาจะจองรุดตำระบากไปเดี๋ยวนี้ เออ เออ
โอ้ยเมื่อยเลย
โอเคเดี๋ยวขอไปเบิ่งแก้วกันเด้อสิเด้อ
แก้วมาจิ้มด้วยฮะ
เจ้าคมๆแล้วบุญเด้อ
เนาะเบิ้งบุกเบิ้งของครัวมันก่อน
ลองรับรองแซ่บแน่นอนพี่น้อง
ลองแซ่บ
หม้อน้อยนิดนึงเนาะ
เอามานี่ต้องมากินด้วยเนาะใช้บบุญแก้วเด้ โอ้ทุกพี่น้องเอ้ย
เอาตัวน้อยไว้ด้วย
อืม
เตรียมผมพี่น้องเอ้ย
ใช้ใช้
ตัวไหนตัวไหนจู่
อ๋อ
เชียงเอ้ย อันนี้ให้แขกก็ได้เนาะอันนี้ของอ่านี่เนาะ
หมูเพชรเลยมันหมูเพชรเลย
พี่น้องเอ้ย
ใช้
นี่สองทั้งเจ้าบ่าวทั้ง
อ๋อ
ทีมงานเนาะแขกตัวนี้เนาะ
เอาดีๆเด้อเจ้าโคตรเด้อ
โอ้สบายดี
อันนี้ว่าทั้งไอ้เจ้าโคตรอันนี้นะที่จะซ่อมกี่นะบ่
อ๋อ
ใจแบงแบง
ไม่ใช่จานไม่สองจานเนี่ยไปให้เขา
เอาแบงบ่
เออ
เอาบ่วงเด้เนาะบ่มีบ่
แต่ที่
อันอันนี้ทางทางเจ้าบ่าวบ่
ทั้งไอ้เจ้าบ่าว
โอ้
อันนี้ทั้งทีมงาน
ทางทีมงานนี่เนาะไป
ทีมงานเราย่อไปหมดเลย
หักแล้วซะเนาะ
ไอ้เจ้า
ไปเอาเอาเจ้าเอาไปชิมกับตัวนั้นก่อน
อาจารย์ให้ด้วย เอายาว
แบบเป็นเทือนรถทีมงานเห็ดเนาะ
บ่กินเทือนก็นี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
อ่า
มาแล้วกู
ชิมอยู่นี่นะบ่
จ้อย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 
ชิมอยู่นี่เลย
อันนี้ซอยจุเบาดีบ่นี่นะ
แม่นบ่
ซอยจุซอยจำมันบ่โหดพุ่นบ่เฮ้ย
จำจี้จำนวนโดเด่น
จำมังนวลเป็นตกชราบ่
เว้ย ปลาเด่นเข่า
มาพี่น้องเอ้ย
ไปพูดเลยเนาะ
ใช่
อืมงวบ
อืม หน่อยเสียขาวใช่เนาะ
อืมได้แล้วตัวนี้
เอาเอา
เพราะว่าเขาเขายังสิจิ้มอีกเทื่อนึงอยู่เนาะได้ได้ได้แล้ว
เอาพอดีมันมาบ่
บ่เบิ่ง
โอ้เข้มนะพี่น้องเลย
เนาะ
คือตอนใหญ่แท้บ่จัน
ตอนใหญ่เลยแบบว่า
คนในช่องสีล้นแท้นี่พอจันใช้กิน
สิ้น
คุณคม
ก็จองกำหนาดเออ
สำคัญบ่
หายังก็เว้นบาทนี่จองใหญ่โพด
โอ้แซ่บเนาะพี่เนาะอ่า
อื
ว่าแล้ว
ม
สีมือสายยาศอกคอยนี่บอกเลย
เออ เออ
บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวัง
เบิดเครื่องทงพู
กูจะโจ้ลงดิ
มึงแน่ทางนั้นก็เลือดซ้ายเลือดขวาอยู่มองซ้ายมองขวาอยู่
อยากบ่
ได้มาส้มเพิ่นเพิ่นบ่
พูดแล้วมือใดเด้อยู่
จะได้กินบ่ดิ
สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องเอาถ้วยมาโลดบาทนี่
เนาะไป
หาพระเนตรถ้วยมาเลย
สักแท้นี่
เออ
แซ่บดี
โอ้ยังนี่เนาะ
เบิ่งเบิ่งอีกก่อนบัดนึงเบิ่ง
ป้าอันนี้ซอยจุนี่คักแท้ดิเนาะ
อ๋อเดือดตอน
แบบว่า ยังกับเพิ่น
แก้มนางบ่
งัวงัวเผา
งัวเผา
หมาด
มะเผาเนาะ
หมาดหมาดหน่อยนึง
ชิมมังกรพี่น้องสีมือ
อืม กึดกึด
ขอโทษขอไปผู้บ่กินเนื้อพี่น้อง
โอ้ตาย อืม
สีมือศอกบอกเลย เยี่ยม
จับมา
สุดยอด
คัก
สุดยอดสบายดี
เอ้ยหมอเคยคอมไหม
เออเป็นจะเป็นเตะได้
ได้เหรอว่าซ้ำนี่เลยโอ้ยมันสุกน้ำแข็ง
ได้แล้วได้แล้ว อืม
เออ
อืมเอาบาทนี่พร้อมเสิร์ฟ โอ้โหดีลาตักกะ
ลีลาการตัก
โคตรเละนี่ก็
ต้องเอาลายได้สวย
พอดีพอดีอ่า
อันนี้เหี้ยพี่น้องเลย
โอ้เนาะเวลามื้อนี้นี่คือช้าแท้
เอาน้ำสิเคยบ่ประจัน
ก๋วยเตี๋ยวทั้งถ้วยผมโค้กันนะเลย
ตัก
นี่มีอยู่สองอัน
ตักหม้อแกงมาสิตักหม้อแกงบ่จ๊ะ แบบจ้ำไปน้ำในแซ่บแล้วค่อยมักนะ
อืม
จ้ำน้ำน้ำเนี่ยเอ้ยจ้ำน้ำ
น้ำหลายๆเนี่ยหน่อยหนึงดิ
อืม
จ้ำหน่วย
เฮ้ย อยู่กันบ่
เจ้าคือบ่เคยสอบ
โอ้ยจะมาบ่ทัน
เราเฮ็ดแห้งแล้วกินนี่
ถุง
ตัวนี้ค่อยบ่ได้ตัวนี้มันหมด
โอ้ยเจ้าเคยสอบน้ำห้อนน้ำลงนี่
เป็นแกงเลยบาท
ว่าสิรสชาติคนละแบบเรื่องชาติบาท
อืม
เอาถ้วยมาอีกเอาถ้วยมาอีกเอาไปเสิร์ฟก่อน
ช่วยเพิ่นในเด้อโต๊ะแขก
แม่
มันจุบ่นี่นะ
อ่ะเพิ่นจัดบ่อ๋อเพิ่นจัดพิเศษนะบ่
ฮะเดี๋ยวไปเบิ่งทางด้านก่อนสิ เดี๋ยวดิ เดือดชายเดือดครัวอยู่นี่
เข้มพูดบ่
แม่นบุกล้าย่อเพิ่นเพื่อนโพดตัวนี้
เข้มพูด
มันมีต่างหากเลย
สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
ขอแจ้วเด้อเท้า
สุขุสุคน
สบายดีเด้อ
ขอแก้วนี่เด้อเท่าเด้อว่าซั่น
จางเด้อเท้าอย่า แจ้วจางเด้อ
โอ้ ขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเสียงดังแน่เนาะเพิ่นกำลังอ่าหมอเพิ่นกำลังสวดอยู่ อยู่ทางนี้ก็
นี่รถไหน
โอ้ย
ตั้งสิมันโคเอา
ได้ยินจังหน่อยเด้อในครัวกำลังลงมืออยู่
ด้วยใช่
เบ่ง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 แห่มันโพดเลย
แบ่งกันแล้ว
เอาเนาะบัดนี้พร้อมเสิร์ฟเด้อ อืม
อันนี้เป็นอะไรบ่
โดย
ตัวนี้ได้บ่
ไปพูดแล้ว
ต้องเอาต้องเจือได้ตัวเนาะ
อืมเนาะไป
ตัวแขกคนห้ามเอาต้องเจือเข้าน้ำจ้ำปลา
รัวๆเลย
ไปมักน้ำลายที่แบบสดไปน้ำจ้ำน้ำไปน้ำนะจ้ำจิจ้ำจวนนะ
แบบพอดีเป็นแฉะๆบ่
เฮ็ดนั่นเลยมาจ้ะ
แฉะนะแฉะบ่บุญเจ้านะ
เพื่อน
เพื่อนเนาะปากบ่ติงแท้นี่
สีเขียวรุ่น
เลย
เพื่อนจากตีไข่พี่น้องเลย
ว่าดอกอันนี้บ่เพื่อนนะ
เพื่อนเลย
บ่หลายบ่ได้นี่อันใช้อันใช้เบ้าคำคมให้จักบาทนี่ใช้คำคมเพิ่นจักบาทนี่
มือ
ใช้มือ
มืออุ๊บเลยดิทั้งนี้
ใช่นะ
โอ้ย
อุ๊บเลย
เป็นยังว่าโห เออไปซอยมือซอย
จำมันว่าปักตัวเดี๋ยวเห็นว่าข่อยว่าอยู่
หนึ่งสอง
มีความระเบ้าได้เนาะ
ซอยยังมึงซอยหรอวะ
ซอยความมันอยู่ไหน
อันนี้โบเทีย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้อเบิ่ง
ผักอยู่
ตั้งเฮ็ดแบบนี้ได้บ่ดีเลย
เออ หนังมาใส่หน่อยพุ่นเนาะ
อืม
แล้ว
คอนไฟระบาดนี่
มันจะหยาบจักหน่อยค่อยว่า
อืมว่า
คือปานพูดเด้อเฮ้ย
เนาะ
บ่ให้มันคู่ถ้วยนะมันหาบ่คู่แก้วเลย
พอแล้วตัวนั้นเออนี่ตัวนี้มันหน่อย
มินนี่แดงตัวนี้น้ำแน่
ไป ไปถึงแล้วเออไปเช้าจานแล้ว
อืม
เอาเออมึงเอาจาน มึงจักจานไหนมันลายแล้วมึงเนาะ
เออ
เออมันลงท้ายมึงเอาจานไหน
โอ้ย
เออ
อืม เอาถือเอาเขา
ไปเชียงถือแก้ว
อืม
ไปได้บาทในท้องห้องได้พี่น้องเป็นเวลาสิบโมงปลายเลยเนาะ เออ
วัดบ้านโคกใหญ่
อืม
มีวัดบ่
ใช่ใช่
ทางไดเฮา
โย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 เจียวเจียวเอาเจียวเจียว ได้แล้วบ่ เอามาอีกตัวนึง นี่เด้ตัวนี้เด้ ตัวนี้ยังมีบ่
ใช่
ฝีมือข่อยเองเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็ย่อเอานี่เนาะ
ยั่วเอาเนี่ย
ฝีมือล้วนๆบ่
มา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 
เชฟพี่หรอวะ
อันนี้ฝีมือข่อยเองเด้อ
นี่
ยันยันหมู่บ่จ้างว่าฝีมือตัวเอง ดิบดิบดิบได้ได้ตัวนี้
อืม เอาเนาะ
ดิบเด้อเอา
เอาสั่งถามเทวางเร็ว
ขออนุญาตเด้อ
เออ
เจ้าจะลงไปก่อนลง
อ่า
ของเจ้าน่ะหลายของข่อยน่ะน้อยได้เจ้าจะเอาตัวใด
เอาเอาไว้จ้ะ ไม่ห่วงคนอื่นเลยเนาะห่วงตัวเองอย่างเดียวเลยนะ
เนาะเอาเนาะทางนี้ครับ
งามใช่ไหม
อันนี้ทางฝ่ายฝ่ายเจ้าบ่าวเนาะบ่จันเนาะ
แม่นทั้งไฟเจ้าบ่าวเนาะเพิ่นมาจากบ้าน อ่าคำเฒ่า
บ้านขามเท่า
แม่นแม่นบ่สาว บ้านคำเฒ่าเด้อเนาะ แม่นบ่
ขามเท่ากับขามแก้เนี่ยเดียวกันบ่
โดยบ้านคำเฒ่าอยู่เมืองจำพรไปทางซุย
ไปทางสุยทางแก้งกอกพุ่นบ่
ไปทางเกกอกพี่น้อง
อืมป๋ามาไกลเติบเด้นี่เนาะ
พูดแหละเนาะ ไกลเติบไกลเติบ
ไกลเติบไกลเติบโอ้สบายดีเด้อทางทีมงานเฮาเนาะ มาตุ้มมาโฮมกัน อยู่นี่เบิดเลยพี่น้อยอ่าค่ะแต่ทางว่าทางบ่ยาวเขาเนาะก็บ่เห็นเนาะ
ยังขาดเบายาวพี่น้องเลย
อืม
อ่าส่งในกลุ่มอยู่พอขอโทษขออภัยบ่ได้ไปฮอดเฮือนฮอดซานเนาะ
อืม
เอ่อเพราะว่ามันงานแบบงานน้องสาวนะพี่น้องเลยครับ แต่ละคนก็ออกไปเวียกไปงานเนาะโมโมพบกันพี่น้อง เอ่อแต่ว่ามาครบอยู่เนาะ
โอ้ อืม
บ่บ่เอานั่นบ่โต๊ะเอาหยังโต๊ะให้เพิ่นอีกบ่
ไปซะเนาะ
เดี๋ยวเราแคบคนสิ
อ่าบัดนี้พี่น้องเพิ่นก็สิพากันกินข้าวกินน้ำ สมรับประทานอาหารแซ่บๆนำกันเนาะ อืม มีทั้ง งานดีแน่กับงานบ่ดีแน่พี่น้องตรงข้ามทั้งเพื่อนของทั้งลุงนี่ก็ทั้งแม่เฒ่าใหญ่เนาะอันนี้ก็ อ่าก็ได้เสียชีวิตเมื่อเช้านี่พี่น้อง อ่าเป็นญาทวดเนาะเป็นอ่าทั้งผู้สูงอายุนี่ก็พี่น้องนี่แหละ อ่าข้างงานเสียในทั้งนี้มาก็เป็นงาน อ่าผูกคอต่อแขน อืม เนาะต่อโต๊ะ
มีเกียรติ
แล้วแล้วเนาะอ๋อ
มีไหมเนาะ
สบายดี
นั่นนึกว่าน่ะหาโต๊ะมาเนี่ยเชียง โต๊ะมาให้แขกแน่นี่
หิว
โยมาเบิ่งเรียบร้อยเลย
อ่า
บ่ทันจ้ำ
แต่มาเมื่อเช้านี่ก็บ่ทัน รอบนี้ก็สิบ่ทันอีกบ่
แจงกันโต๊ะให้เพิ่นก่อน
พี่ก่อนมาช่วยกันแน่ เอาไปหาโต๊ะก่อน
โต๊ะบ่
หาเมาไปเอาก็บุญสารวัตรไปเอาอันหนึ่ง
อ่า
นั่ง
โต๊ะบ่ครบเลย
อีกแถวนึงบ่
อันหนึ่งโต๊ะอีกอันหนึ่ง
ผู้เดียวเจ้าสิเอามาได้บ่
ไม่ใช่นี่
นะน้ำก้อนน้ำก้อน นี่เด้อไฟฮ้อนๆนะลงนี่รถ <laughs> ไฟฮ้อนๆนะลงนี้ เออเออเออ เอออันเดียวนั่นบ่ อันเดียวนะ
ต่อตู้จังหน่อยเนาะ ต่อกันนะ
อ่า
โดย
ง่ายแล้วนะบ่าว
นะกระ
<laughs> เสียสู่เสียสับแท้
ดีบันม่วนบัดนี้เนาะ กับข้าวน้ำ
เเพิ่นยังจะมาอยู่พี่พี่กับเขา
ให้เวลาอยู่ชั่วโมงนึงเนาะการเดินทาง
อุ่นใหม่ๆอยู่
ม่วนเลย
ปุ๊บ
อืมบาทนี่ ทุ่มเต็มที่เลยงานนี่เนาะ
อืม
อันนี้คือกลางได้นี่เนาะ
กลาง
คือกลางคือกลาง
เบิดคืนมือแล้วมือคืนแล้วเราเนาะ
อันนี้เคยละเนาะ
โอ้แม่น
เออแม่นบ่
เคยอยู่นี่แหละล่ะนะ เคยงานแต่งอยู่นี่แหละ
อ๋อผู้ผู้ล่าสุดนี่เด้เนาะที่งานแต่งนี่เคยละ
เคยเคยห้อง
เคยห้องเคยห้อง
มามา จุกหล่นได้คนนี้ก็เคยทำทงว่านี่
ว่าดอกนี่เนาะคือจมแท้นี่
มา
ใช่ อันนี้หม่องครัวเพิ่นนั่นเนาะ เออเอาไปหน่อย
เต็มเลย
อืมมาแล้วบ่จัน โอ้ยาวคุรวดมาเลย
ทุกงานพอหนึ่งเนาะ
งาน
เป็นบ้านไกล
ยาวพี่น้องหากนมาเนาะ เพราะว่าเดินทางมากับรถจักรนี่อยากไกล เดินทาง
อ่ามันเริ่มบ่ายแล้วพี่น้อง
เป็นบ่ายโมงเลย
เย็นแน่นิดนึง
เขานี่เพิ่นหนึ่งแต่
หนึ่งแต่ตีสามตีสี่พู
แต่ตีสามตีสี่เนาะ ใช่เรียบร้อยบ่บัดนี้
เรียบร้อย
อ้าวเอาไปหน่อย บัดนี้ก็สิได้อันไปพุ่นบ่บ่จันบัดนี้
แม่น ทางบ่เสียงสิบางไปน้ำอยู่บ่ เนาะอ่ายันว่ายากเวียกยากงานพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่แห่ไผแห่เคยนี่แหละไป
ยากก็ อ่าได้อยู่บ่เป็นหยังดอกไปไปนำกันนั่นแหละ
ได้อยู่เนาะ โดย
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอ่าบ้านพี่เบิ่งน้องเนี่ยเนาะว่า
แม่นไปเบิ่งอยู่บ้านเมืองเพิ่นน่ะ
สถานแบบว่า แต่ละจัดแต่ละบ้านแต่ละเมืองสิคือกันกับทางเฮาบ่ อันนี้อยู่ในระหว่างเพิ่นสูตรแล้วหรือบ่บ่จัน
สูตรได้อะไรได้เนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
สูตรแล้วแล้วก็มีแต่อันกินข้าวกินน้ำก็
กินข้าวกินน้ำแล้วก็แห่ไผ
เตรียมเด้อเนาะ
แห่ไผเมื่อเฮือน
เตรียมเตรียมแห่ไพ่มือเฮือนเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ เออเอาซะเนาะเรียบร้อยแล้วบานนี้พี่น้องเอ้ย
ขอยนึกว่ามันค่ำกี้นี่คอยรถใช้เบ็ดโอ้
อืมจะเป็นน้ำเป็นตาเนาะ
แม่นตา ตากันแซง
เออ เอาโอเคเด้อซะเนาะบ่จันเนาะ
โดยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันบ่สวยบ่งามจังใดก็เนาะเฮ็ดแบบมันบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบสดๆเลย
เออ อืม เอาแบบง่ายๆเนาะ
เนาะจกข้าวจกน้ำแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านเฮาอยู่ลาวเฮามันบ่มีคือทางไทยทางไทยนี่สิจ้างโต๊ะจีนเพิ่น
อ่า อ่าแบบว่าเพิ่นเฮ็ด
จัดการเองเนาะ
เป็นเป็นชุดคือจบเลย
แม่นอันนี้มีแต่หาไผหาเคยช่วยกันเนาะ
เนาะ ใน ในในในงบในราคาน่ะเพิ่นจ้างคือจบเลยเนาะคันคือแบบตัวจีน
แม่น แม่น
อันนี้เฮาหาซุ้มเคยแบบคือยังแบบอ่าพิธีบ้านเฮา
บ้านบ้านเพราะว่าบ้านเฮาก็มีคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เพิ่นเอ่อมีฐานะแน่
บ้านๆอืม
เพิ่นก็เฮ็ดโต๊ะจีนคือกันเนาะ
โดย
อันนี้เฮามีส่ำนี้ก็เฮ็ดส่ำนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โดย
อืม ฮะฉันเนาะก็น่าจะรุ่งด้วยไปอย่างดีเนาะพุ่นละบาดนี้พี่น้อย เรารุ่นเราส้มน้ำกันเบิ่งน้ำกันเบิดมือเบิดเบ้นเพราะอะไรบาดนี้เนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะลาพี่ลาน้องได้ชาวจันทร์เนาะอาจจะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอ่าแบบ
เอ้าพี่น้องเอ้ย โดย
ตามอัธยาศัยเนาะ ดูเลยฮะเนาะจังไดครับพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ
อืม
เอ่อให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย
อ่ะบาดนี้พี่น้องเนาะเสียงเสียงหรือว่าภาพเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าคือเดิมเนาะถ้าบ่ได้ยินถ้าบ่ชัดเจนจังไดก็ อ่ากราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ก็จะบ่ อ่ามีนี่เป็นอะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เฮฮาได้ก็เป็นงานจัดสรรบ้านเนาะ อืมเอาจังไดกันเนาะบ่เสียงลาพี่และน้อง เอฟ ซี กันไปเบิดสุขุสุคนแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญ เนาะบ่ว่าจะอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะเข้ามามาส้มเป็นกำลังใจให้ทางบ่เสียง ตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะให้ร่ำให้รวยสุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้บ่เสียงลาพี่น้องไปก่อนไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดี